โอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Yulgang จุติเลือดยุทธภพใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมนะในวันนี้เราก็ได้มาแล้วนั่นเองนะสำหรับตัวนินจาเป็น 2 ตัวละครที่อยู่ใน top เซิร์ฟ12 นั่นเองนะเรียกว่าดอยมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองระหว่างดอยเพื่อนบอกว่าไม่ว่างช่วยเอาตัวไปทิมให้หน่อยอ้าวชิบหายคนไม่เคยเล่นนินจาให้เอาเราไปทิมได้ดิเดี๋ยวเราไปทิมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าว่า skill ในรูปแบบ skill อัพกันยังไงนั่นเองนะท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเหลืออีกไม่กี่สิบวินาทีนี้เราไปลุยกันดีกว่าป่ะท่านผู้ชมจังหวะนี้เลือก channel ไปเลยฮะไปเขียวก่อนนะสูตรเดิมที่เราเล่นคือทวนตัวเองไม่เล่นละแม่งเล่นตัวอื่นไอ้บ้าคือปกติเพื่อนผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นกันแบบกินยาถูกต้องไหมสำหรับตัวนินจาใช่ไหมเราก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเนาะว่ามันเล่นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนเอาทำไมมันตีกันไม่ตายวะโหลเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย bug เหรอมันแทงกันยังไงโอ้โหทวิงขนาดนี้ฆ่ายังไงวะเนี่ยคือตัวเราก็เล่นนินจาไม่ค่อยเป็นไงโอ้โหทวิงอย่างนี้ก็ไม่ต้องฆ่าใครแล้วจริงๆขอบอกจริงๆนะโอ้โหแรงจัด <laughs> กึ่งปานใช้คำนี้เรียกว่าไม่กึ่งปานหรอกเรียกว่าเป็น skill กังฟูปานนั่นเองก็คือพอปล่อยไล่ skill ออกมาเม็ดปานจะระเบิดออกมาด้วยซึ่งแรงมากๆถ้าเกิดติดขึ้นมานี่คือของเท่าๆกันนี่ถึงตายได้เหมือนกันฮะแต่ถามจริงคนมันวิ่งหายไปไหนกันหมดวะไหนขอเสียบหน่อยดิยังไงวะเนี่ยเอ้ยโห เราไปกดคนอื่นยังกดใครไม่ได้เลยถามจริงโอ้โหจะวิ่งอะไรกันนะขอเสียบหน่อยเอ้ยโหชอบเลยแบบนี้ของใกล้กัน <laughs> มานี่ขอเพื่อนฆ่าก่อนไม่อยากฆ่าใครไม่ได้เลยตอนนี้ขอเสียบหน่อยขอเสียบหน่อยก็ไม่ได้ ขอเสียบหน่อยขอเสียบหน่อยใครก็ได้เร็วๆเฮ้ยโหอันนี้โคตรแรง แบบโคตรแรงเนี่ยถ้าติดปานอ่ะทุกคนคือมันแรงมากนะ คือมันเป็นกังฟูปานอ่ะคือถ้าเกิดไล่ครบ3 skill ใช่ไหมไอ้ damage ครั้งถัดไปคือมันจะออกเม็ดปานนะซึ่ง boost damage แรงขึ้น 50% คือมันแรงเวอร์มากเลยนะแต่คืออันนี้ฆ่าใครไม่ได้เลยว่ะคือเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นไง โอเคท่านผู้ชมก่อนหน้านี้เราได้เป็นเล่น PVP กันมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะโดยนินจา2ตัวละครหลักที่เป็น2 top เซิร์ฟของเซิร์ฟ12 นั่นเองนะท่านผู้ชมนะเรามาดูกับรูปแบบปานกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่า skill ที่เขาเล่นในรอบนี้จะเป็นสายนินจา skill ออกปานนั่นเองนะมันเรียกว่าอะไรนะมันหลายอย่างเหมือนกันเพราะว่าผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเนาะเพราะว่าวิธีการเล่นเนี่ยคือยิ่งเราสาด skill ไปได้เยอะเท่าไหร่อ่ะครั้งถัดไปเนี่ยเม็ดปาน boost damage มันจะแรงมากๆนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเรามาดูกันที่ skill กันบ้างดีกว่าว่าเขาอัพอะไรกันบ้างปะท่านผู้ชมนี่เลยนะท่านผู้ชมสำหรับนินจาตั้งแต่เลเวล1ถึง 94 เลยนั่นเองนะรูปแบบการอัพปราณจะเป็นในรูปแบบนี้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชม โดยถ้าหากให้ผมไล่ลำดับจากที่ผมมานั่งอ่าน skill และทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill นั่นเองนะท่านผู้ชมนะรูปแบบปาล์มจะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็คือเม็ดอันนี้ก่อนเลยฮะเม็ด boost เม็ดแรกอันนี้ค่อนข้างอาจจะต้องอัพเลยนั่นเองเพื่อ boost damage เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะท่านผู้ชมนะส่วนต่อมาฮะจะเป็นเม็ดนี้ครับก็คือเพิ่มอัตราการหลบหลีกทำไมต้องอัพเพิ่มอัตราการหลบหลีกเพราะเลเวล 35 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องอัพด้วยนั่นเองนะเพราะว่าไม่งั้นคือเก็บเลเวลไม่ได้แน่นอนเพราะว่าตัวนินจาเนี่ยมันจะมีแค่ความหลบหลีกเนี่ยซึ่งตัวมันไม่ถึกหมายความว่าคุณต้องมีอัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะท่านผู้ชมนะต่อมาคือเม็ดนี้เลยฮะเม็ดนี้คือระดับปิดชีพเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะหากหลายคนถามเนี่ยตรงสื่อสีขาวปิดชีพคืออะไร ก็คือ passive ของ skill นินจานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะใครที่ไม่ได้เล่นนินจาเนี่ยอาจจะต้องอัพเม็ดนี้ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะถ้าไม่อัพเม็ดนี้เลยคือแบบว่าไม่สามารถที่จะทำ damage ปิดชีพได้นั่นเองนะเพราะงั้น damage ปิดชีพของนินจาจะแรงมากๆเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะต่อมาท่านผู้ชมเม็ดนี้เลยฮะเรียกว่าไล่ลำดับตามการอัพไปได้เลยนั่นเองเนาะคือจิตรวมสมาธิลมปราณนั่นเองเนาะเพิ่มโอกาสที่จะใช้งาน skill ultimate เพิ่มขึ้น 12%นั่นเองนะท่านผู้ชมไอ้เพิ่มโอกาส 12%เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาจากไอ้ buff ตรงนี้ครับเพราะนินจาเวลาโกรธมันไม่มีความคลั่งไว้ทุกคนมันจะมีไอ้เม็ดนี้แทนซึ่งมันจะไป boost ในส่วนของ damage ต่างๆหมายความว่ามันจะใช้ไอ้เม็ดนี้ลงทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะมีโอกาสติด 12%นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วนต่อมาท่านผู้ชมเม็ดนี้เลยฮะโทสะหวนคืนถูกต้องมาเพิ่มโอกาส 18 ที่จะเป็นความน่าจะเป็นในการปล่อย skill ปิดชีพในครั้งเดียวไม่ต้องสิ้นเปลืองแต้ม combo แต้ม combo คืออะไร ก็คือไอ้แต้มที่อยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมมีโอกาสที่มันจะไม่เสียแต้มนั่นเองนะซึ่งเราจะทำ damage ได้แบบต่อเนื่องและแรงมากๆเลยนั่นเอง ยิ่งนินจามีเกรดมากเท่าไหร่อ่ะยิ่งทำ damage ได้ต่อเนื่องและรุนแรงมากเท่านั้นนั่นเองนะท่านผู้ชมนะส่วนต่อมาฮะจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนิดนึงเพราะว่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะบางแล้วนั่นเองถูกต้องไหมท่านผู้ชม เพิ่มพลังป้องกันในการเป็นส่วนของพลังกังฟูเพิ่มขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าตัวเนี่ยบางมากมีแต่ตาหลบหลีกซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคือถึงแม้ว่าของเขาจะเยอะใช่ไหมแต่เห็น damage สีเหลืองไหมทุกคน damage สีเหลืองคือ damage ที่มอนมันโจมตีนะทุกคนนะคือโดนที700-800ถูกต้องไหมแต่ผมอะเอาทวนของผมไปยืนอะผมโดนไม่เท่า damage เท่านี้นะทวนผมไปยืนคือ damage อยู่เต็มที่ก็ประมาณ 300 แล้วพอมันบวกข้างไปด้วยมันกลายเป็นว่าเหลือดอกละ1คือ ยืนได้แบบหน้าตาเฉยเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะต่อมาท่านผู้ชมไฮไลท์เลยสำหรับนินจาสาย skill นั่นเองเนาะก็คือจะออกเม็ดนี้เลยคือยิ่ง skill แรงเท่าไหร่ยิ่งดีคือเม็ดนี้เป็นเม็ดที่สำคัญมากๆก็คือ ได้ตอนเลเวล 90 ครับกระบี่ร่ายลำลมปราณหลังจากใช้ skill ทุก 3 skill การโจมตีครั้งถัดไปจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 50% ของพลังโจมตีของตนเอง ซึ่งแรงมากๆ หากสมมติว่าคุณปาด 4,000 ใช่ไหมตอนกด PVP เนี่ย 50% ของ 4,000 ได้อีกเท่ากับว่าเป็น 6,000 เลยนะ คือบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนั่นเองนะท่านผู้ชม โดนอย่างนี้สักประมาณสัก 2 ทีนี่ถึงขั้นกรีดแน่นอนใช้คำนี้เลยว่าเรียกว่าระเบิดตาแตกแน่นอนนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะส่วนที่เหลือจะเป็นอัพตามสถานการณ์ก็คืออย่างเม็ดนี้ เพิ่มโอกาสโจมตีโดนเป้าหมายนั่นเองนะท่านผู้ชมนะก็คืออัพเพียงแค่1เม็ดพอคือ1เม็ดก็พอแล้วนั่นเองขึ้นอยู่กับนินจาของแต่ละท่านนะของตัวนินจาตัวนี้เม็ดปานค่อนข้างเยอะคือมันบวก17เม็ดอะคุณลมปานบวก17เม็ดนี่คือทำได้ค่อนข้างที่จะใช้ของเยอะนิดนึงนั่นเองเนาะเขาเลยเลือกที่จะอัพ1เพราะว่าเพิ่มอัตราตีโดน 14% 13% นี้ก็น่าจะเหลือๆแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมเม็ดนี้ท่านผู้ชมเม็ดนี้ก็คือเมื่อเราหลบสำเร็จจะเพิ่มพลังโจมตี 14% เป็นระยะเวลา4วินาทีเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะโดยที่ว่าไอ้4วินาทีอ่ะหลายคนอาจจะดูน้อยซึ่งมันไม่น้อยนะเว้ยทุกคนเกมมันไม่ได้เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าหากหลบได้กี่เปอร์เซ็นต์แต่มันเขียนว่าเมื่อหลบสำเร็จถูกต้องไหมซึ่งนินจาตัวอัตราหลบหลีกมันค่อนข้างเยอะหมายความว่ามัน boost อยู่อย่างนั้นแหละคือ4วินาทีถ้ามันหลบได้ต่อมันก็ boost อยู่อย่างนั้นมันก็คือมันจะค้างเลยนั่นเองทำให้ตัวนินจาเนี่ย boost damage ได้อย่างแรงมากๆเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมและเม็ดนี้ฮะเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์เลือดออกกระดูกหักและระบำวุ่นวายโกรธเกรี้ยวขึ้นอีก11วินาทีซึ่งมันเป็น skill พิเศษของต่างๆเกี่ยวกับของนินจานั่นเองนะก็คือจะสร้างทำให้ตัวละครของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเลือดลดแรงขึ้นหรือเพิ่มสถานะอ่อนแอใช้คำนี้แล้วกันเนาะจะทำให้ตัวละครที่โดน damage ของนินจาเนี่ยลดอัตราแม่นยำลดทุกอย่างเกี่ยวกับสถานะเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าเดือดมากๆเลยนั่นเองนะรูปแบบหน้าตาของ skill จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะตั้งแต่เลเวล1ถึง90นั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดจะให้ผมเรียงลำดับแล้วก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะท่านผู้ชมเม็ดนี้คือลำดับแรกครับเพิ่มพลังโจมตีไปก่อนเลยคือขั้นต่ำนั่นเองเนาะตอนเลเวล35อัพตรงนี้มาได้เลยแล้วก็ต่อมาระหว่างทางอัพตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนั่นเองก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมไล่ลงมาก่อนได้เลยส่วนที่เหลือไอ้3เม็ดนี้3เม็ดนี้จะอัพอย่างละ1ก็ได้เช่นกันคือถ้าเป็นไปได้อัพเม็ดนี้ด้วยครับเม็ดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอัพไปประมาณสักเท่าไหร่ดีทุกคนอัพไปสัก5เม็ดอัพไปสักขั้น5พอแล้วเพราะว่าเราหลบหลีกเรา boost damage ได้ถูกต้องไหมซึ่งมันจะค่อนข้างบางมากแต่เรามาเอาตรงนี้เพื่อหวังว่าเราจะได้ damage ครั้งสุดท้ายได้ค่อนข้างแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะเมื่อท่านผู้ชมเป็นเลเวล60มาอัพเม็ดนี้ได้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมก็คือมีโอกาสปล่อย skill โดยที่จะไม่เสียเม็ดตายด้านบนตรงนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับช่วงเลเวล1ถึง60 แรกนั่นเองแต่หากเป็นเลเวล90 ก็คือหน้าตา skill จะเป็นในรูปแบบนี้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมส่วนเรื่อง skill กังฟูอัพไปให้หมดเลยครับไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเราจะเอา boost damage ต่างๆกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ของนินจานั่นเองนะท่านผู้ชมกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับนินจาที่ผมยืมมาซึ่งผมไม่ได้เป็นคนเล่นเองด้วยทำให้การอธิบายของนินจาอาจจะค่อนข้าง ไม่รัดกุมมากเท่าไหร่นั่นเองนะแต่พยายามทำความเข้าใจมาสักพักแล้วเหมือนกันนั่นเองทั้งรูปแบบ skill และทั้งวิธีการเล่นด้วยนั่นเองแต่ผมบอกอย่างนี้เลยว่าตัวนินจาเนี่ยเป็นตัว damage ที่แรงมากๆแต่ก็แลกมาด้วยความบางด้วยเช่นกันนั่นเองนะเรียกว่าบางมากๆเลยเพราะว่าตัวมันเพิ่มความหลบหลีกซะส่วนใหญ่พลังป้องกันมันมีไหมมันมีครับแต่มันไม่ได้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวมันเนี่ยเวลาถ้าเกิดโดนตัวพวกแม่นยำหรือตัวอะไรที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยโดนทีนี้ถึงตายแน่นอนแล้วซึ่งมันค่อนข้างแปลกสำหรับเกมนี้โดยเฉพาะหม หมอสำหรับโยกังมือถือในรอบเนี่ยคือหมอของเกมเนี่ยแปลกมาก ซึ่งอัตราตีโดนอ่ะมันตีโดนนินจาแบบการันตี 100%เลยนะ จากที่ผมไปลอง PVP มานั่นเองคือ ไม่มีดอกไหนมิดเลยเว้ยมันไม่มีดอกใหม่ที่จะ boost damage นินจาขึ้นมาเลยเว้ยคือ buff มันไม่เด้งขึ้นมาเพราะว่ามันเขียนไว้ว่าเมื่อหลบหลีกสำเร็จมันจะ buff เด้งขึ้นมา4วิใช่ไหมซึ่งหมอมันยิงโดนทุกดอกเลยซึ่งแปลกมากถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วมันยิงไม่ค่อยโดนนั่นเองนะท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนั่นเองเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า